วันนี้เป็นวันที่ 8 แล้วนะครับสำหรับการ ทำแรงโดยใช้ถ่านนะครับ ตอนนี้มาอัปเดตว่าอ้อยงอกไปประมาณไหนนะครับ นี่ครับ1 สัปดาห์เต็มแล้ว รดน้ำในช่วงแรกนะครับ3 ครั้งนะครับให้ดินมันชื้นอัดแน่นดูดซับความชื้นแล้วก็ ถ่านก็จะได้ ทั้งดินทั้งถ่านจะช่วยซับกันไว้นะครับ8 วันแล้ว มาอัปเดต ถามว่าตอนนี้มันก็ยังแข็งแรงก็ยังอยู่ได้แหละแต่ว่าบทเรียนข้อผิดพลาด นะซึ่งจากคลิปที่แล้วเนี่ยได้อัปเดตกันแล้วก็คือ 1 ผมทำช้าไปผมมาทำต้นตุลาจริงๆแล้วต้อง ทำให้มันเป็นปลายฝนจริงๆเพราะเราจะได้ไม่ต้องรดน้ำในช่วงแรกเราเอาท่อนพันอ้อยที่บ่มรากแล้วเนี่ยมาลงหลุมเนี่ย โดยที่เราไม่ต้องรดน้ำเลยให้ถ่าน ให้ดินให้มันชื้น จากการที่ฝนตกใส่แต่นี้ไม่มีฝนเลยตั้งแต่วันที่ทำเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องรดน้ำให้เปียกในช่วงแรกให้มันติดจนได้พอติดแล้วเนี่ยเราจะเริ่มเก็บข้อมูลกันแล้วนะครับ อันนี้ผมยังต้องรดน้ำอยู่ ก็คือ3 วันแรกผมมารดน้ำแต่ตอนนี้ผมปล่อยมาละ1 สัปดาห์ 4-5 วันแต่ดินก็ยังไม่แห้งนะครับดินก็ยังมีความชื้นอยู่ นะครับ ถ้าโกยลงไปจะเห็นว่ามีความชื้น นะฮะนี่ฮะเพราะถ่านยังซับไปอยู่แต่ว่า ต้องเอาน้ำมาลดอีกครับให้มันชื้นจริงๆแล้วก็ต้นกล้าต้นอ้อยของเราแข็งแรงจริงๆนะครับนี่หนึ่งข้อผิดพลาดละ อย่าลืม นะทั้งอ้อยทั้งหลุม ให้มันติดนะก่อนให้อ้อยติดนะก่อน20 กันยาจะดีมากเพราะเราจะได้ไม่ต้องมารดน้ำในช่วงแรกแบบผมนะครับคราวนี้มาอัปเดตกัน ผมขุดได้ประมาณ50หลุมนะครับแต่ว่าผมปลูกไปประมาณ20แล้ว นะครับ วันนี้วันที่8นะครับ นี่บางหลุมก็เพิ่งแทงหน่อขึ้นมา เดี๋ยวให้มันแข็งแรงสักพัก เราจะกบโคนไม่ใช่กบโคนเอา ผมจะเอาไอ้ เศษฟางเศษหญ้าเศษอะไรแล้วก็เศษไอ้ แล้วก็ ไอ้ ผักตบชวาที่เปียกๆอ่ะผมจะไปโกยมาจากคลองจากบ่อในหมู่บ้านใกล้ๆกันเอามาคุมโคน รักษาความชื้น นะแล้วก็จะเก็บถ่ายไปกันทุกเดือนว่ามันรอดไหมแค่ไหนแต่ข้อสำคัญนะครับข้อที่1คือทุกอย่างต้องเสร็จอ้อยต้องติดก่อน20กันยา บอกแล้วเนาะข้อ2คือ ห้ามใช้ต้นกล้านะครับห้ามใช้ต้นกล้ามาปลูกเพราะว่า เราจะต้องใช้ท่อนพันธุ์ดียังไง ท่อนพันธุ์เนี่ย ถ้าในฤดูแล้งเนี่ยถ้าเราปลูกเนี่ยความชื้นภายนอกทานเทินอะไรสมมุติว่าความชื้นมันหมดไปสมมตินะสมมติ ความชื้นมันน้อยมากแล้วมันดูดซับมาเริ่มแห้งเต็มที่แล้วโอ้ ฤดูแล้งจัดเลย อ้อยยังมีท่อนพันธุ์ยังมีน้ำเลี้ยงจากท่อนพันธุ์จากท่อนของมันเองนะครับ ดูดกินอยู่นะครับมันจะไม่ตายนะครับมันก็ยังทรงอยู่ อาจจะโตขึ้นมาเป็นกอ ตะไคร้ตายนะครับแต่ไม่โต เพราะว่ายังมีความชื้นเลี้ยงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ่าน มีความชื้นดินมีความชื้น ในช่วงแล้งจัดถ่านยังพอมีความชื้นดินยังพอมีความชื้น บวกกับน้ำเลี้ยง ที่เริ่มเน่าแล้วก็ ยังไม่ย่อยสลายยังไม่แห้งไปไหน ต้นยังอาศัย ทั้งสามอย่างเนี่ย ยังเลี้ยงอยู่ได้ นะครับอันนี้คือข้อสำคัญเลยว่า แบบข้ามแล้งต้องปลูกแบบโดยใช้ท่อนพันธุ์เท่านั้นนะครับโอเค อันนี้จดไว้2ข้อแล้วนะก็คือ1ต้องทุกอย่างต้องเสร็จก่อน20กันยานะครับเพราะยังเป็นฝนโดยที่เราไม่ต้องรดน้ำ ข้อ2ก็คือ ต้องใช้เป็นท่อนพันธุ์ที่บ่มราก เอามาปลูกนะครับ เพราะว่าเราจะได้อาศัยทั้งน้ำเลี้ยงถ่านแล้วก็ดินที่มีความชื้นก็คือ เลี้ยงมันให้มันอยู่ได้นะครับโอเค นี่นะคือ2ข้อแล้วนะปีนี้นะครับเป็นบทเรียนนะครับ ปีนี้เราทำกันช้าไปนะครับ มีเพื่อนๆคนไหนทำตามผมกันมาแล้วบ้างหรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่ว่าก็พยายามทำไปพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะจ้างนักสืบ ไปสืบว่าใครทำตามบ้าง <laughs> โอเค ก็ถ้าใครทำตามคอมเมนต์มาหน่อยนะครับเราจะได้ดูไปพร้อมกันแล้วแอดไลน์ส่งมาบอกหน่อย ว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้รดน้ำผมต้องมารดน้ำไป3ครั้งอ่ะในช่วง3วันแรกให้ดินมันชื้นที่สุดแต่ตอนนี้มันก็ ขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายหลุมอื่นกันบ้าง โอเค งอก เราอนุบาลในช่วงแรกเดี๋ยวพอมันติดแล้วแข็งแรงเต็มที่เนี่ยเราจะปกโคนละแล้วเราจะเก็บข้อมูลตลอดฤดูแล้งกันนะครับ นี่เราปลูกใส่ ในป่ากันเลย นะครับ อ้าว ผม ปลูกทั้ง สุพรรณหนึ่ง อันนี้ผมจะดูอ้อยหลายๆพันนะผมปลูกทั้งสุพรรณหนึ่ง ทั้งเขียวลาวทั้งกวกนครสวรรค์หนึ่ง <laughs> อันนี้เป็นอ้อยข้ามแล้งอ้อยแบบโรงงานจ๋าเลยนะครับแล้วก็อ้อย เหลืองเกษตรศาสตร์60นะผมจะเอามาเก็บข้อมูลหลายๆพันเลยว่าแต่ละพันเนี่ย เวลามันข้ามแล้งเนี่ยโดยใช้วิธีการใช้ถ่านผสมกับดินเนี่ย นะครับ มันเจริญเติบโตกัน หรือมันรอดกันได้ดีแค่ไหนนะครับหรือไม่รอดอะไรครับ เดี๋ยวมาดูอันนี้เป็นสุพรรณหนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูเหลืองเกษตรกันบ้างเหลืองเกษตรนี่ผมมาปลูกตามหลังประมาณ3วัน มาปลูกตามหลังสุพรรณหนึ่ง เหลืองเกษตรก็เริ่มแทงหน่อขึ้นมาแล้วนะครับ เหลืองเกษตรศาสตร์60เป็นอะไรที่ เคี้ยวก็ดีครับเคี้ยวอร่อยรสชาติดีมาก นะครับ ไว้นี่ไม่ผิดหวังนะครับเหลืองเกษตรศาสตร์60ผมบอกเลยพันนี้ เป็นอ้อยที่เคี้ยวรสสัมผัสดีคั้นน้ำก็ดีรสชาติใกล้เคียงกับสุพรรณหนึ่งเลยแต่จะไม่หวานจัดเท่าสุพรรณ50สุพรรณ50หวานจัดไปหน่อย นี่ครับหน่อเริ่มงอกแล้วครับ โอเคมาอัปเดตกันแต่ดินแห้งนะ <laughs> ดินเริ่มแห้งเพราะว่าผมเหลืองเกษตรนี่รดน้ำไป2ครั้ง เพราะเพิ่งมาปลูกตามหลัง แต่เดี๋ยวด้านบนเนี่ยแห้งแต่เดี๋ยวลองโกยลงไป ลองโกยลงไป นี่ยังชื้นอยู่ยังชื้นอยู่ อาจจะชื้นด้วยเพราะอยู่ใต้ร่มกล้วย ยังไม่โดนแดดเต็มวันสักเท่าไหร่ ใต้ใกล้ๆต้นขี้เหล็กด้วย มันก็ยังมีหน้าดินที่ปิดไว้แล้วก็มีความชื้นสัมผัสจากบริเวณภายในนี้ด้วยในป่านี้ด้วย เป็นพื้นที่เสื่อมโทรมนะแต่ผมสร้างขึ้นมาเอง <laughs> ผมสร้างไอ้นี่ขึ้นมาแต่ก่อนมันเป็นดินเหนียวโล่งๆอ่ะเป็นดินเหนียวดินทรายโล่งๆปลูกอ้อยตายอะครับเพื่อนๆนะแต่2ปีเนี่ยผมทำตรงนี้ขึ้นมา ปอเทือง หญ้า ต้นกล้วยต้นขี้เหล็ก นะครับเอาขี้วัวเอาอะไรมาหว่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เริ่มดีขึ้น2ปีนะครับกว่าจะได้แบบเนี้ย2ปี โอเค อัปเดตกัน จดด้วยนะ2ข้อนะอย่าลืมนะข้อแรกคือทุกอย่างต้องเสร็จก่อน20กันยา ข้อ2คือท่อนพันธุ์ ห้ามใช้ต้นกล้านะต้องใช้เป็นท่อนพันธุ์บ่มรากนะครับ ปีนี้ก็โซนนี้ไปก่อนนะครับ โซนนู้นมันตัดมา 3-4 ตอแล้ว อันนั้นรอดแล้ว แต่อันนั้นปลูกแบบธรรมชาติเลยไม่ใช้ทรงใช้ถ่านเลยมันมีเง่าและอ้อยมันรอดแล้วข้ามแรงได้สบายโซนที่2ก็คือโซนที่กำลังทำอยู่เนี่ยเก็บข้อมูลปีนี้โซนถัดไป ขอเป็นปีหน้านะครับครับเพื่อนๆ แต่ผมใช้ปอเทือง ปีนี้ใช้ปอเทืองเบิก ไอ้ survey ไปก่อน <laughs> เบิกดินก่อนเพราะตรงนี้เป็นดินเหนียวครับผม เหยียบในหน้าดูฝนเนี่ยโอ้โห ดินเหนียวติดรองเท้าเลยนะครับ ใช้ปอเทือง โอเค ทำปีละโซนครับผม วันที่ 8 ครับมาอัปเดตกันจดไปด้วยนะอย่าลืมสำคัญนะครับสำคัญ เอา อัปเดตเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ2บทเรียน2ข้อ สำหรับการปลูกอ้อยข้ามแล้งโดยใช้ถ่านนะครับ อย่าลืมนะนักเรียนจดไว้ด้วย